สวัสดีครับนี่ครับปั๊มมารูยาม่าครับสี่สามศูนย์ครับดูความแรงครับปั๊มเป็นปั๊มแรงดันนะครับโอ้โหสิบกว่าเมตร เดินเบานะครับเครื่องเดินเบานะครับดูก่อนนะครับว่าเครื่องเดินเบามากเลย นะครับ เดินเบาๆดูพื้นนะครับ นะครับติดที่ตะไคร่ให้ดูเลยครับ นี่คือเครื่องเดินเบานะครับ มารูยาม่าครับโอ้โหสุดยอดอ่ะเดี๋ยวจะเร่งเครื่องให้ดูครับ ยอดจริงตรงนี้ แรงเกินครับแรงเกินพิกัดครับมารูยาม่า เครื่องเดินเบานะครับเดินเบานี่ยังสุดยอดขนาดนี้เลยสิบกว่าเมตร นี่ครับออโต้นะครับออโต้อัตโนมัตินะครับอันนี้ปล่อยปืนนะครับปล่อยปืนฉีดนะครับออโต้ทำงานนะครับมันจะเวียนอัตโนมัติเลย นะครับ โอเคนะครับ นี่ครับหยุดปืนฉีดปุ๊บออโต้เขาจะทำงานเขาจะเวียน น้ำจะเวียนอยู่ในนี้เลยตัวพวกนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับมันแรงของมัน แรงโดยกำเนิดมารุยาม่า